สำหรับพวกผมไนกี้ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะ พามาดูสปินเนอร์ของ ไนท์ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเนี่ยมีเท่านี้นะครับ โอเค เล่นเลยครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยววิดีโอจะไม่ทันนะครับ ดูครับนี่อันมีไฟนะครับ โอเคเล่นเลยครับ นี่นะครับนี่จะนานและแรงด้วยนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่สั่งจาก Lazada ได้ครับแล้วก็เปลี่ยนไฟได้หลายสีนะครับ นี่ก็ถอดออกได้เหมือนกันนะครับเวลาซื้อมาบางร้านก็ให้มาประกอบเองนะครับซื้อมาแบบว่าก็ใส่นะครับง่ายๆเลยครับจะสอนใส่ไว้ด้วยนี่กดเข้าไปเลยครับ ก็ได้แล้วครับโอเคครับนี่มีสองอันนะครับ ตัวที่สองครับตัวนี้เป็น6แฉกนะครับ
ตอนนั้น
แรงครับโอ้ยไวไปนะครับโอเคนี่ครับพอเรากดแบตหมดนะครับก็ กล้องเราไปจะหมดแล้วครับอันนี้เป็นสปินเนอร์ตัว5แฉกนะครับราคานี้แจกครับอันนี้เป็นลูกสเตอร์เล็กนะครับโอเคสเตอร์เล็กนี่อยู่ที่80 บาทนะครับโอเคได้เลยครับแรงครับแรงครับโอ้ย หมุนไม่ได้แล้วครับอุ้ยแรงครับ โอเค ตัวนี้25 บาทครับโอเคเล่นเลยครับโอเคสุดยอด ตัวนี้5แฉกครับโอเคเล่นเลยครับ บาทครับ ตัวนี้นี่ไฟครับ โอ้ยไม่ได้ครับเสียครับ โอ้ยไม่ได้ครับโอเคครับ นี่เราหนึ่งครับโอเคอันนี้ไฟบาทครับโอ้แรงนะครับตัวนี้สุดยอดครับ คนคิดว่าเราไม่มีของปิดท้ายนะครับแน่นอนครับจะมีราคาเป็นร้อยแน่ๆอันนี้ครับ ก้ามปูครับไทเทครับสวยไหมครับ
สวยมากเลยค่ะ
โอเคครับรีวิวเลยครับ ตัวนี้17,050 ครับ
โอ้ยแพงเกิน
โอ้ย ล้อเล่นครับ130 บาทครับ ตัวนี้นะครับโอ้โห
ตัวนี้ซื้อมาจากกรุงเทพแล้วก็ก้ามปูนะคะ ซื้อมาจากกรุงเทพ
หัวกะโหลกนะครับอันนี้เหล็กสวยมากไทเทของแท้เลยนะครับนี่แทบไม่ได้หมุนก็หมุนแล้วครับแทบไม่ได้โดนเลยครับเนี่ยโอ้โหสวยมากครับคุณผู้ชมเห็นจริงจะสวยมากครับหัวกะโหลกนี้ปรับแชมป์ได้เลยครับตัวต่อไปอันนี้นะครับ กะโหลกหมาครับเอ้ยกระดูกหมานะครับ หมุนครับตัวนี้ก็แทบปรับตัวนี้ได้แต่เราต้องลองแข่งกันคลิปหน้านะครับโอเคคลิปนี้แรงมากครับ
ใช่
และที่เขาฮิตเล่นที่สุดในประเทศไทยก็คือเรียบร้อยครับผมมีครับเลิกกัปตันอเมริกา เรียบร้อยครับสะกดจิตไหมครับ
สะกดจิตมา
โอเคนี่นะครับโอ้สุดยอดครับหมุนช้าครับ
ก สุดยอดมากๆเลยนะคะ
โอ้โห งั้นคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าเพิ่งนะครับ ขอแจกอันนี้นะครับแล้วก็อันนี้เลยครับ ถ้าคลิปผมถึง20 subscribe นะครับ โอเคงั้นคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับใบมะกรูดให้ช่างไนท์ด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ